ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมนี้ เป็นช่วงที่คุณจะมีลาภผล มีผลประโยชน์ มีรายได้ แล้วก็อุดมไปด้วยทรัพย์สิน สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีเมษกันอีกเช่นเคย คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ ก็ดวงชะตาในช่วงเดือนมีนาคมนี้โชว์มาว่าเป็นช่วงที่ชาว ราศีเมษช่วงนี้คุณเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสมีลาภผลบางอย่างเข้ามาสู่ดวงชะตา เช่นลาภผลในเรื่องการเงิน ลาภผลในเรื่องของงาน หรือลาภผลในเรื่องของ รายรับ รายได้ต่างๆ เป็นช่วงที่ดาวการเงินเนี่ยนะคะก็ มีโอกาสได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนใกล้ตัว มีคนใกล้ตัวหยิบยื่นเงินให้ หรือได้เงินลับๆ ได้เงินจากคน คนใกล้ตัวละกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะไม่ขาดเงิน เงินไม่ขาดไม้ไม่ขาดมือ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะ หาเงินได้มากขึ้น หรือมีการ ได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา ได้หยิบจับเงินก้อน แล้วก็ในเรื่องของฐานะทางการเงินเนี่ย จะขยับตัวดีขึ้น มีการ มีการใช้เงินใช้ทองได้อย่างคล่อง คล่อง คล่องขึ้นก็ได้นะคะ ก็เป็นช่วงที่จะไม่ขาดเงิน มีโชคทางการเงิน มีสิ่งดีๆในเรื่องของรายได้เข้ามา เป็นช่วงที่คุณจะกลัวความยากจนเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็คุณจะโฟกัสในการ หาเงิน แล้วก็มี เป้าหมาย มีการวางแผนในการใช้เงินใช้ทอง เรียกได้ว่าคุณจะบริหารจัดการทางการเงินได้อย่างดี ดวงยังบอกอีกว่ามีโอกาสมีรายได้คู่ขนาน มีรายได้พิเศษ หรือมีช่องทางในการ สร้างรายได้อื่นๆเข้ามาพร้อมๆกันด้วยเช่นกัน คุณจะเป็น เรียกว่าจะหาเงินได้เก่ง หาเงินได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆที่ทำเนี่ย ไม่ว่ากิจกรรมใดๆเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยมักจะ ก่อให้เกิด ในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ย มีโอกาสนำเงินไปลงทุน มีเงินไป แปลงเป็นสินทรัพย์ด้วย รวมไปถึงต้องระวังความเดือดร้อนจาก ความเดือดร้อนบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เช่น มีโอกาสมีเรื่องให้เสียเงิน ไปกับการดูแลสุขภาพตัวเอง หรือมีรายจ่ายอื่นๆที่ ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า สุขภาพของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมต้องระวังสิ่งแปลกปลอมบางอย่างเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ ในเรื่องของ การคบคน การเข้าสังคมก็ต้องระมัดระวังด้วย มีโอกาสถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบได้ง่ายนะคะ หรือ ถูกเสียทรัพย์นะคะ ได้ง่าย เป็นไปได้เรื่องเงินทองทองเนี่ยอย่าให้ใครหยิบยืมเงินจะดี เป็นอย่างมาก ดวงชะตายังบอกอีกว่าในเรื่องของเพื่อน คุณยังมี เขาเรียกได้ว่ายัง มีเพื่อนให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ยังมีเพื่อนดีๆ ยังมีมิตรภาพดีๆ ที่คอย support คุณหรือคอยแนะนำคุณอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสมี ลาภผลบางอย่างจาก กลุ่มคน มีโอกาสมีลาภผลบางอย่างจากเพื่อนใหม่ มีโอกาสได้กัลยาณมิตรใหม่ๆ การติดต่อ การสื่อสาร การคบค้าสมาคมเนี่ย มีโอกาส กว้างขวางมากขึ้นนะคะ เพราะดวงบอกว่ามีโอกาส ได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เจอสิ่งใหม่ๆ หรือเจอสิ่งที่มันแปลกหูแปลกตาเกิดขึ้น ดวงยังบอกอีกว่า ในเรื่องของบุตรบริวาร ชาวราศีเมษบุตรบริวาร ท่านใดที่มีลูกเนี่ย ลูกที่บรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ย เขาจะให้การช่วยเหลือดี เขานำความเจริญมาให้กับคุณ หรือเขานำลาภผลบางอย่างมาให้กับคุณไม่ทางตรงก็ทางอ้อม หรือคุณได้ผลประโยชน์จากบุตรบริวาร จากลูกจากหลานเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยสำหรับท่านที่มีลูกน้องเนี่ยก็ลูกน้องยังให้การช่วยเหลือดี มีโอกาสได้ลูกน้องใหม่ ได้ลูกน้องที่นิสัยดี ได้ลูกน้องที่คอย support นะคะ หรือได้ลูกน้องที่เก่งเป็นงานเป็นการมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้ ในเรื่องของบุตรบริวารนะถือว่า อยู่ในมุมที่ดี จะมีลาภผลจากบุตร จากลูกน้อง จากลูกจากหลาน หรือท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชค ก็ให้เอา อายุของลูกของบุตรบริวารลองไปซื้อดู นะคะ เพราะว่าดวงมีโอกาสได้ลาภผลจากเด็กคนอายุน้อยกว่าไม่ทางตรงก็ทางอ้อม รวมไปถึงมีโอกาสที่จะ ได้สัตว์เลี้ยงใหม่ก็ได้นะคะ ดวงชะตายังโชว์มาอีกว่าท่านมีโอกาสมีลาภผลบางอย่างจากการลงทุน หรือท่านมีหัวคิดมีแนวคิดมีความคิดในการที่จะ ลงทุนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆหรือลงทุน ในตลาดหลักทรัพย์ หรือแปลงเงินเป็นสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่มีโอกาสดีๆในเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นด้วย หรือมี กิจการ อื่นๆ มีกิจกรรมทางการงานอื่นๆเกิดขึ้นมา ต่อมาในเรื่องความรัก สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะ คนโสดที่ที่ดูใจคบหาใครอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะ หนึ่ง เจอคนที่ไม่ได้คุยกับเราเพียงคนเดียว สอง เขาไม่เปิดไม่ไม่ ไม่เปิดเผย ไม่แนะนำเราให้กับครอบครัวฝั่งทางเขารู้ เหมือน เหมือนคุยกับใครคบหาใครต้องแบบปกปิดซ่อนเร้น เขาไม่โชว์ตัว อะไรจะเป็นในลักษณะนี้คนโสดเนี่ย มีโอกาสเจอคนที่ไม่จริงใจหรือเจอคนที่ ที่ เขาเข้ามาแล้วเขาก็ ผ่านมาผ่านไปจะเป็นในลักษณะนี้ความรักยังยังถือว่ายัง คบหาใครยังไม่ใช่คู่นะคะ ยัง มีโอกาสที่จะ เป็นตัวเลือกให้กับคนคนนั้นละกันนะคะ สำหรับคนโสดก็ต้อง โฟกัสเรื่องอื่นแล้วก็ดูดูกันไปก่อนเพราะว่าคนโสดมีโอกาสที่คุณเป็นตัวเลือกของเขาก็ได้ด้วยเช่นกัน ก็มาความรักคนมีคู่เป็นช่วงที่คุณกับคู่เนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคู่แบบลับๆคู่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ อยู่ข้างหลังอยู่อยู่อยู่เบื้องหลัง ทำอะไรจะมีคู่ครองคนรักให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีแล้วก็ ช่วงนี้นะคะอาจจะมีเรื่องลับลมคมในในความรักเกิดขึ้นเช่น คู่ของคุณมีเรื่องราวความลับบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่หรือคุณ มีเรื่องราวบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคู่ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมมีมือที่สามมีเรื่องราวลับๆในความรักเกิดขึ้น ด้วยเช่นกัน ความรักของคนมีคู่ก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาหรือมีเรื่องให้ขัดแย้งเกิดขึ้นกันด้วย ด้วยเหตุแห่งมือที่สามหรือปัจจัยอื่นๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ก็ขอทำนายดวงประมาณนี้นะคะฝากกดติดตามด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ